ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกใหญ่ประจำไตรมาสนี้ ONE ลุมพินี หนึ่งสองหก โดยคู่ที่แอดจะมาพูดถึงในวันนี้ จะเป็นการ rematch กันภาค สอง ของปตทอภิชาติฟาร์ม เจอคู่ปรับเก่าจากอิตาลีอเลสซิโอ มาลาเทสตาไฟนี้แอดวิเคราะห์แต่ละยกตามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ย้ำว่าส่วนตัวนะครับ พี่ๆท่านใดเห็นต่างจากนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับยกแรกเริ่มทั้งคู่เดินใส่กันไม่มีใครกลัวใคร แต่แอดดูเป็นทางฝ่ายของอเลสซิโอที่ออกอาวุธได้คมกว่าและเข้าเป้าเยอะกว่า ยกนี้แอดมองว่าเป็นทางด้านของอเลสซิโอได้ไปครับ ยกที่สองเริ่มมาปตทดูจะจับทางได้มากขึ้น ออกอาวุธได้เยอะขึ้น มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง แต่ดูว่าเป็นฝ่ายปตทที่ทำได้ดีกว่าในยกที่สองนะครับเกมดำเนินมาถึงยกสุดท้าย ทั้งคู่เปิดหน้าแลกกันเดือดๆเลย ผมมองรูปเกมทั้งยกดูปตทแกออกเยอะและทำได้ดีกว่า และดูทางด้านอาเลซิโอจะหมดหมดด้วย แต่ก็มีลูกฮึดมาช่วงท้ายยกที่สามได้มาหนึ่งชุด ยกนี้แอดมองว่าปตททำได้ดีกว่าครับ จบครบสามยก ฝ่ายปตทย้ำชัยชนะแบบยังคาใจกันอยู่ไปครับ
ขวาของปตทโดนหมัดซ้ายคืนและก็มาแลกหมัดกัน เป็นปตทครับ
คู่นี้ขนาดเปิดใบคะแนนกรรมการมาผมยังมองต่างจากกรรมการเลยครับ ก็อย่างที่ว่าล่ะครับ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวจริงๆ เหมือนพี่ๆหลายๆท่านที่มองว่าอาเลซิโอชนะ ถ้าความคิดเห็นผมไม่ตรงใจใครก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ โดยหลังจากการชกอาเลซิโอแกออกมาชื่นชมปตทเลยนะครับ ว่าอึดถึกทนเหลือเกิน เพราะผลสแกนร่างกายของแกเนี่ย แกต่อยปตทจนมือแกหักเลยฮะ เรียกว่าต่อยจนนิ้วแหก ปตทแม่งก็ไม่ร่วง ไม่มีอาการ สุดยอดจริงๆครับวันนี้แอดเลยอยากพาไปชมคอมเมนต์ของพี่ๆน้องๆแฟนมวยในโลกออนไลน์กัน ว่าเขาคิดยังไงกันบ้าง รวมถึงพี่ๆที่ชมคลิปนี้อยู่ด้วย ยังไงก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคอมเมนต์ที่แอดมินนำมาได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับ ต่อยดีฝีมือหัวใจเกินร้อย แต่เปิดหน้าเปิดคางตลอด เวลาเดินทำต้องเพิ่มอาวุธนำด้วย และเพิ่มความเร็วในการออกอาวุธทำลายจังหวะเขาบ้างด้วยลูกถีบหรือลูกเตะ เมื่อมีช่องจังหวะจึงเข้าไปลุยซัดหมัด อย่าคิดว่าจะทิ้งหมัดเดียวให้ร่วง เพราะเขาอาจจะดักด้วยสปีดหมัดที่เร็วกว่า ยังไงก็เชียร์มาตลอด และให้กำลังใจปตทต่อไปครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยอมรับว่าความเร็วเรายังเป็นรอง วงนอกสู้เขาไม่ได้ เรามีโอกาสวงใน แต่เราทำไม่เป็นชิ้นเป็นอันเปิดหน้ามากไปช้ากว่าเขา ผลการตัดสินอาจจะค้านสายตานิดๆ แต่เป็นกำลังใจให้ครับ ยอมรับหัวใจจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ เชียร์ปตทนะแต่ดูแล้วมาลาเทสตาชนะ กรรมการเอาอะไรดูเช็คสายตาหน่อยนะครับ หน้ารับหมัดก็ชนะได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ แต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นมองขาดมองแบบเซียนแนะนำว่าทักไปหาบอสชาตรีถามไปเลยว่าคู่นี้ตัดสินแบบนี้ทำไมพวกผมไม่ชอบ คอมเมนต์ต่อมาครับ น่าจะชนะลูกขยันเดินบทและวงในแต่ในสายตาผมปตทโดนเยอะไปหน่อยแต่มีความอึดถึกทนและไม่มีอาการคู่ชกของปตทมีอาการครั้งหนึ่งตอนยกสามด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ ช้ากว่าชนะได้คือลูกเข่าและลูกหนักๆปตทยังใช้สูตรเดิมใช้หน้ารับหมัดชนะแบบเขินๆแต่ดีใจด้วยครับ คอมเมนต์ต่อมาครับปตทโดนเยอะป้องกันหมัดไม่ได้แต่ได้ลูกเดินเดินไปโดนทุกดอกชนะเฉยเลยยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับ ชนะครับยกสองอาวุธสูสีแต่ได้ลูกเสียอาการยกสามอาวุธเหนือกว่าเขานิดหน่อย คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมเชียร์ปตทนะแต่มองยังไงก็แดงชนะเข้าเป้าทุกดอกอย่างน้อยๆเลยก็ยกหนึ่งยกสองนี่แดงชนะแน่ๆละไปย้อนดูได้เลย คอมเมนต์ต่อมาครับ อยากจะตั้งการช่วยปตทว่ะแต่ทนจริงยอมรับ เดินดีทนได้ออกอาวุธสู้บวกฝรั่งยุบ มีแต่บักที่เสียเท่านั้นละที่มองว่าชนะตรงไหนคนร้อนตัวมารวมกันตรงนี้นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาครับ เห็นในโพสต์ว่าปตทชนะแต่พอเข้ามาดูจริงคิดว่าเขาน็อกคู่ต่อสู้ยกสุดท้ายแน่เลยเพราะโดนเข้าหน้าหลายยกดูไม่ออกเลยว่ายกไหนได้เปรียบเลยขอให้กำลังใจมาลาเทสตาครับโชคดีชกเข้าเป้า ผมดีใจที่ปตทชนะผมเชียร์ปตทแต่บอกตรงๆนะปตทไม่ควรชนะรับขนาดนี้ฝรั่งมีอาการก็จริงครับแต่ออกอาการไม่มีคะแนนในวันฝรั่งเข้าเป้าเยอะกว่าชนะยกหนึ่ง สอง สามอาจจะไม่เอกฉันท์วงในแต่ฝรั่งก็ไม่ได้แพ้เลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ในสายตาผมให้มาลาเทต้า สิบต่อเก้า ปตททั้งสามยก ปตทโดนเห็นชัดเจนกว่า แต่ผลการตัดสินไม่เอกฉันท์ชนะเบียดเบียด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แหละ คิดว่านะ ข้อดีที่เห็นชัดคือปตทเป็นมวยหน้าบาง แต่ทนทานมาก ไฟก่อนก็โดนแบบนี้ ไม่สั่นไม่สะท้านเลย แล้วก็หน้าเละเหมือนเดิม ฝึกมาใหม่เหอะ หลบหมัดบ้าง หลักสากลเขาให้คะแนนที่อาวุธเข้าเป้า และให้คะแนนจบยกต่อยก ไม่ได้ดูอาการรวมสามยก ทำได้ดีนะ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าพูดตามตรงดูจากเนื้อเนื้อแล้วปตทไม่สมควรชนะนะครับ เสมอยังดูดีกว่า ยกหนึ่งยกสองเดินไปโดนอย่างเดียว เทียบกันจำนวนหมัดต่อหมัดแล้ว มาลาเทต้าเขาออกอาวุธเยอะกว่า ทั้งหมัดทั้งศอกเข้าเป้าขวาเห็นเห็น ไม่เชื่อลองนับได้เลย ผมไม่ได้จะมาว่าปตทนะ ผมเชียร์ปตททั้งใจอยู่แล้ว จะชนะหรือแพ้ก็คือกีฬา แต่ไฟนี้มันค้านสายตาคนดูมากๆ ปตทผมว่าควรมีชั้นมีเชิงกว่านี้หน่อยนะ เดินไปโดนอย่างเดียวเลย เห็นแล้วผมเป็นห่วงนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ โดนน้อยกว่าครั้งที่แล้ว หมัดแม่นขึ้น ออกก็เข้าเป้ามากขึ้น แทบจะเข้าทุกหมัดเลย ตอนนี้ที่ต้องแก้คือการป้องกันตัวกับความเร็ว รับน้อยลงแต่ก็ยังถือว่ารับเยอะอยู่ครับ มันมากปตททำไมใช้ร่างกายขนาดนั้น เองไม่คิดจะฝึกหลบหมัด ฝึกป้องกันมาบ้างเลยเหรอ จังหวะไม่ควรออกหรือควรป้องกันและรอสวนกลับ แต่ปตทกลับเลือกเดินบทเดินรับ หัวใจปตทไม่ต้องสร้างแล้ว เห็นกันทั้งประเทศไทย แล้วไม่ต้องพิสูจน์เรื่องหัวใจกับร่างกายแล้ว อยากเห็นเทคนิคการป้องกันตัวและการหลบหลีบ ถีบทำลายจังหวะ ไม่หัดดูตะวันฉายบ้างวะ เครียดทุกไฟเลยแม่ง คอมเมนต์ต่อมาครับ ชนะอาจถูกแล้ว ยกหนึ่งแพ้ สองให้เสมอ สามปตทสุดท้ายอาการดีกว่า น่าชนะ ดูปตทชนะแน่นอน มีลุกหนัก มวยฝรั่งล้มกิ้ง ล้มหงายขนาดนั้น แถมปตทเป็นฝ่ายเดินอีก คอมเมนต์ต่อมาครับ คู่ชกเขายังรู้ตัวเองเลย แล้วคนดูตัดสินตามใจตัวเอง จะรั่ว หัดยินดีกับผู้ชนะหน่อยนะ ที่ปตทชนะ เขาอาจจะดูว่าเป็นคนเดินทำหรือเปล่า มวยวันชอบมวยสไตล์บู๊ แต่โดนเยอะกว่าเห็นเห็น ไม่รู้ให้คะแนนกันยังไง มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายครับ ถ้าอเลสซิโอไม่มือหัก พี่แกคงออกหมัดได้เยอะกว่านี้ คู่ชกเขายังยอมรับแล้วไม่แสดงอาการอะไรเลย แต่ที่ดิ้นกันนี่คือติ่งหรืออะไรครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ที่แอดมินได้มาในวันนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับ เชื่อว่าถ้าชกกันแบบนี้มีภาค สาม แน่นอน แล้วพี่ๆแฟนมวยรู้สึกยังไงบ้างกับไฟท์ที่เพิ่งจบลงไปนี้ พิมพ์บอกแอดมินได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ